ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนที่ชื่นชอบในเกม Ragnarok Mobile เหมือนกันนะครับ คลิปในชุดนี้จะเป็นการแนะนำระบบการเล่นต่างๆที่ผมรู้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ หรือหัดเล่นนะครับ ได้ใช้เป็นข้อมูลในการ เล่นนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับวิธีการสมัครเข้าเล่นเกมตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ว่าทำยังไงบ้างครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องรอนิดนึงนะครับพอดีเกมมันโหลดอยู่ สักครู่นะครับ เอาละครับขึ้นมาแล้วครับ หน้านี้เวลาเราเข้าเกมเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นมาทุกๆครั้งนะครับ มันเป็นการแจ้งข่าวของเกมนะครับ เราสามารถกดปิดตรง ปุ่มฝาบนนี้ได้เลยนะฮะ จากนั้นเกมก็จะโหลดนะครับ โอเคครับมาแล้วครับ กดชาร์จตรงนี้นะครับทีหนึ่ง เมนูที่ขึ้นมาใหม่ก็จะมี หลายอันนะครับ แต่ว่าเราสมัครใหม่เราจะกดที่ New ไอ ดี นะครับ อันนี้จะเป็นนโยบายของทางบริษัทผู้ผลิตเกมนะครับ เราก็กดตกลงไปโดยการติ๊กตรงนี้ สองอันนี้นะครับ แล้วก็กดที่ yes โอเค เรายอมรับในนโยบายของบริษัทเขาก็กด yes อีกทีนึง หน้านี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ อของของของเกมนี้จะมีอยู่ สองเซิร์ฟเวอร์คือ ยู เอส กับเอเชียนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเอเชีย โอเคครับ เราต้องใช้ ของผมจะเป็นอีเมลนะฮะ จริงๆมันมันได้ Google Plus ก็ได้นะครับ Facebook ก็ได้ หรือจะเล่นแบบชั่วคราวก็ได้ ผมเลือกเป็นอีเมลอ่าอีเมล address นะครับ นั่นนี้คือเราสมัครใหม่ เพราะงั้นเราต้อง เอ่อเข้ามาที่ new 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 account นี้นะฮะ อันนี้สำหรับคนที่เขามีอยู่แล้วนะเขาสามารถ login ตรงนี้ได้เลย มาที่ new account แล้วเราก็กรอกอีเมล address ของเราไป ใส่ password นะครับ confirm อีกครั้งหนึ่งครับ มาที่ create เขาจะบอกว่า Account ได้ถูกสร้างขึ้นแล้วครับ ให้ login อีกครั้งหนึ่ง เราก็กลับมาที่หน้าเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วเราก็ป้อนอีเมลของเราเข้าไป โอเคครับ password ครับ แล้วกด login นะครับ รอสักครู่นึงครับ อ่า อันนี้คือจะเข้าสู่หน้าของเกมแล้วนะครับ อ่า มันก็จะมีการแจ้งข่าวจากทาง จี เอ็ม นะฮะ เราก็กดโอเคผ่านไป อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ที่เราเลือกไว้ของเอเชียนะครับ สถานะ ค่อนข้างจะมีคนเล่นเยอะครับ กดเลือกครับ มันจะเข้ามาสู่การหน้าหน้าเลือกตัวละครนะครับ เนื่องจากว่าของเราเนี่ยยังไม่ได้มีการเล่น เพิ่งเพิ่งเริ่มสมัครเข้ามาใหม่ ตัวละครจึงไม่มีนะครับ ต้องสร้างก่อน มาคลิกที่ตัวละครนะครับ แล้วกดที่ Create นะครับ โอเคครับ ได้ตัวละครมาแล้ว คราวนี้เราจะมาตั้งชื่อตัวละครกันครับ ตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อได้เลยครับ โอเคครับ ผมตั้งชื่อเสร็จแล้วครับ โอเค หลังจากตั้งชื่อเสร็จแล้วก็มาเลือกตัวเลือกอาชีพตัวละครกันครับ มันจะมีอยู่สี่อาชีพนะครับ อาชีพนักดาบ จอมเวทนะครับ พระนะครับ แล้วก็ขโมย เลือกตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะฮะ โอเคครับ ผมเลือกนักดาบนะครับ กดโอเคตรงนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถจะเลือกอทรงผม ทรงผมได้ของตัวละคร เราชอบแบบไหนนะ จริงๆมันก็มีวนอยู่แค่ไม่กี่แบบนะฮะ โอเคตกลงครับ เพิ่มเติมนิดนึงครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นส่วนที่เขาแรนดอมอะฮะ คือถ้าเรากดเนี่ยมันก็จะแรนดอม ข้างบนเนี่ย ไปไปมั่วๆเลยอะอย่างนี้ผมลองกดดูนะ เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนไป กด จอมเวทก็จะเปลี่ยนไป อย่างนี้ฮะมันจะแรนดอม โอเคครับ เดี๋ยวผมกลับอีกแก้แก้ทรงผมก่อน ไม่ค่อยชอบทรงผมตรงนี้นะ โอเคกลับมาที่ทรงเดิม โอเคนะครับ นี่เราก็เริ่มเริ่มต้นได้เลย สร้างตัวละครเสร็จแล้วครับ เรากลับมาที่ตัวละครนะครับ กดที่ตัวละครสองครั้งนะครับ ก็จะมีเมนูขึ้นมา เรากด start ได้นะครับ กด delete ตัวละครได้ หรือ cancel ก็จะกลับมาที่เดิมใหม่ โอเคครับ เรากด start นะครับ ก็จะมีเมนูขึ้นมาอีก อันนี้คือสำหรับคนที่เล่นเล่นใหม่นะฮะ มันก็จะมีเมนูแนะนำให้ แนะนำการเล่นอะไรทั่วๆไปก่อน สำหรับคนที่เคยเล่นมาแล้วเนี่ย ก็จะเป็น start now ได้เลยนะฮะ ผมเลือก start now นะครับ โอเคครับ เขาจะให้เลือกอ ช่องครับ เลือกช่องสองแล้วกัน โอเคครับ อันนี้เขามีรางวัลแจกอยู่นะครับ คือหมายถึงว่าเข้าเกมทุกวันเนี่ย ก็จะมีรางวัลตามนี้ ออกมาทีละวัน วันละอัน วันละอันอย่างนี้นะฮะ อันนี้ผมได้รับอันนี้ไปอันหนึ่ง คือไอเทมสำหรับเวลาที่เราตายครับ สามารถเกิดใหม่ได้เลย complete นะครับ เริ่มต้นมาก็จะมาอยู่ที่เมือง เมืองเริ่มต้นนะ เมืองแรก ลาฟรอต้า ครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่หน้า home ของเรานะครับ รอสักครู่นะครับ หน้านี้เขาก็จะแนะนำหน้า home ว่าหน้า home เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างอันนี้บอกว่าเป็นเมนู อันนี้บอกเป็น key นะครับ กดตรงกากบาทตรงนี้เพื่อเข้าสู่หน้า home นะครับ โอเค เราก็จะเข้ามาสู่หน้า home นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆในหน้า home เนี่ย ผมจะแนะนำในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม